พาทุกคนไปดูน้ำหอมขวดละ 2-3 แสนบาท 2-3 แสนบาท และที่สำคัญหัวน้ำหอมเนี่ยมาจากประเทศไทย
กว่าจะได้มาเป็นขวดเนี่ยใช้เวลาเป็นปี
สวัสดีครับ กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ วันนี้ผมกลับมาอยู่ที่ดูไบนะครับที่ UAE แต่ที่คนไทยเรียกกันว่าประเทศดูไบ จริง ๆ ดูไบเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศนะครับ ดูไบนี่เป็นเมืองที่อยู่ใน UAE นะครับพ่อหลุยส์กับดาก้าเนี่ยขับรถมาจากกรุงอาบูดาบีนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง เพื่อพาทุกคนมาดูอะไรครับดาก้า
มาดูน้ำหอมครับทุกคน
น้ำหอมเนี่ยเป็นน้ำหอมพิเศษที่มาจากประเทศไทยนะครับ แล้วดาก้าเชื่อไหมราคาเท่าไหร่ ราคาหลักแสนหลักแสนดาก้าเคยเห็นน้ำหอมที่แพงที่สุดในชีวิตดาก้าเนี่ยราคาเท่าไหร่
ประมาณ 20,000 บาทครับทุกคน
20,000 บาทนี่ชิดซ้ายครับ
ชิดซ้ายเลย
วันนี้จะพาทุกคนไปดูน้ำหอมขวดละ 2-3 แสนบาท 2-3 แสนบาท และที่สำคัญหัวน้ำหอมเนี่ยมาจากประเทศไทย
ประเทศไทยเหรอครับโอ้โห
หลายคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดว่าน้ำหอมที่ดีที่สุดที่แพงที่สุดเนี่ยมาจากฝรั่งเศส อิตาลีเนี่ยอังกฤษ แล้วก็ตะวันออกกลางเนี่ยทำน้ำหอมเยอะมากนะครับแล้วช่วงนี้ดาก้าเนี่ยเขาสนใจทำช่องที่เกี่ยวกับน้ำหอมด้วยใน TikTok นะฮะแล้วก็ดาก้าชอบน้ำหอมยี่ห้ออะไรมั่งครับ
ตอนนี้ผมชอบ JPG มากเลยครับ
JPG ก็คือ Jean Paul Gaultier นะฮะขวดละ4-5 พันวันนี้เราพามาดูขวดละเท่าไหร่ดาก้า2-3 แสนบาท เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าน้ำหอมจากเมืองไทยขวดละ 2-3 แสนบาท มาขายในตะวันออกกลางเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญเนี่ยคนไทยเป็นเจ้าของด้วย ถ้าเราโชคดีนะฮะเราจะเจอเจ้าของร้านนี้ด้วย
ภูมิใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไทย
คือบริเวณเนี้ยคล้ายๆไทยทาวน์เล็กๆนะฮะก็จะมีพวกร้านอาหารไทย ร้านเสื้อผ้าไทย ร้านน้ำหอมไทย ร้านนวดไทย แต่ว่าเรามาเช้ามากวันนี้ปกติเนี่ยเขาจะเปิดตอนเย็น ร้านก็เลยไม่เปิดหลายร้าน แต่ว่าวันนี้มีร้านครัวไทยดาก้าพาไปดูหน่อย ร้านครัวไทยเนี่ยได้ไทยซีเล็คด้วยนะครับ เป็นร้านที่เป็นซุ้มนะฮะ แล้วก็มีเมนูทุกอย่างเลยที่มาจากประเทศไทย
พนักงานเป็นคนไทยด้วยปะคะ
ไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบวี่ค่ะ
ชื่อเหมือนกันเลยแต่ของพี่ค่ะโบ
<laughs> ชื่อยิ้มค่ะ
โอ้แล้วมีอะไรทานบ้างครับ อะไรอร่อยบ้างเอ่ย
เมนูแนะนำจะเป็น The Best Seller เลยนะคะ ผัดไทยค่ะ
โอ้ผัดไทยผัดสับปะรดมีหลายอย่างนะครับ มีเหมือนเมืองไทยเลย แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าอร่อยแบบสไตล์เมืองไทยเลยครับผมนะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เราสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นไงบ้างครับ นี่เจ้าของฮะ อันนี้แม่ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครผ่านมาทางดูไบเชิญได้นะคะ ร้านครัวไทย อาหารรสชาติไทย
ๆ มาเที่ยวดูไบก็คิดถึงอาหารไทยก็แวะครัวไทยนะครับ ผัดไทยเด็ดที่สุด
ซุปอามาป้านะ
เชฟเป็นคนไทยปะคะ คนไทยนะคะกำลังทำเมนูอะไรคะเนี่ย
ผัดกะเพราไก่ครับ
ผัดกะเพราไก่โอ้โห
เฮ้ยดาก้านี่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านขนมครับทุกคน
ชื่อร้านโอป้ามินิมาร์ทโอ้ไหนดูดิดาก้าเข้าไปดูเลยมีอะไรมั่งครับ
มีขนมเยอะแยะเลยนะครับทุกคน
ไหนดูซิว่ามีของไทยไหม
นี่ครับกระทิงแดงนี่ครับทุกคน
โอ้นี่ขวดเท่าไหร่ดาก้าไหนดูราคาดิ
20 เดอร์แฮมครับ200 บาทครับ
จริงปะเนี่ย
200 บาท section นี้อ่ะผมก็เห็นว่ามันมีน้ำแอนิเมะของดราก้อนบอลนะครับทุกคนโอ้โห
โอ้น้ำแอนิเมะดราก้อนบอล
มีมอนสเตอร์มีพายมีทุกอย่างเลยครับตรงนี้โอ้โหก็เลยครับผมขอซื้อขวด2ขวดหน่อยได้ไหมครับ
ได้เป็นกระป๋องนะดาก้าลองซื้อสักกระป๋องสองกระป๋องก็ได้ปะ
เอาอันนี้ก็ได้ครับทุกคนโกคุดราก้อนบอลครับอันนี้น่ากินครับทุกคนน้ำแฟนตานี้ก็ได้ครับทุกคน นี่ดูแปลกดีครับน่ากินสรุปว่าผมอ่านผิดนะครับนี่มัน60 บาทไม่ใช่200 บาทครับผมดูผิดครับทุกคน
มันคือ6เดรฮัมนะเมื่อกี้ราคามันติดผิด โอ้โหดาก้าดูดีมากเลยครับ มาม่าต้มยำของแม่โบใช่ไหมโบ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหครับทุกคนคือตอนนี้อาหารมาแล้วนะและมันหอมมากเลยครับทุกคนและนี่ครับไก่ทอดหอมมากเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ ASMR นะครับ อร่อย อร่อย
มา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 
พ่อหลุยคิดถึงมาม่าใช่ไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก Oh my god อร่อย
ไทยไหม
สุดเลยโบ Oh my gosh
ยำมะม่วงกับผัดซีอิ๊วไก่ค่ะ
ว้าว
มีเครื่องปรุงให้เหมือนที่ไทยเลยนะคะ
มีเครื่องปรุงมาด้วยนะคะเหมือนเมืองไทยเนาะ อันนี้ยำมะม่วงนะคะ แล้วก็สั่งอะไรไปคะ
ผัดไทยกับไก่ทอดครับซึ่งตอนนี้ไก่ทอดเข้ามาแล้วนะครับตอนผมกินอยู่แต่ตอนผัดไทยมาเนี่ยผมทำ ASMR ให้ทุกคนอีกทีครับทุกคน
อร่อยไหมแม่โบ
อร่อยเคล็ดลับคืออะไรรู้ป่ะต้มยำแซ่บมากเพราะว่าพี่เขาใส่สมุนไพรเพิ่มเข้าไปนะคะกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอร่อย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผัดไทยผมก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาทำ ASMR เลยครับทุกคน
แล้วก็ทำอะไรครับ
ผมทำ ASMR ครับ
คนละไม้ครับคนละไม้ครับ
ได้หมดได้หมด
ตลกแกแกล้งดาก้า
อร่อยมาก อร่อย10 เต็ม 10เลยครับทุกคน
ใครมาดูไบอย่าลืมแวะมานะคะ มี complimentary เป็นข้าวเหนียวมะม่วงด้วยอ่ะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านน้ำหอมของคุณพี่ฮาริมะนะครับเป็นเจ้าของร้านแล้วที่พ่อสัญญาว่าจะพามาดูน้ำหอมแล้วหัวน้ำหอมเนี่ยที่ทำจากไม้กฤษณาเนี่ยคือขวดนี้ดาก้าอย่าทำหล่นนะแพงมาก
จับไว้ให้เลยนะจ๊ะ
อันนี้จับไปอันนี้คือพี่ฮาริมะนะครับ เป็นคนไทยนะครับที่อยู่ที่ UAE มากว่า 30 ปีแล้ว
ใช่จ้ะ
และเป็นเจ้าของธุรกิจ
จะไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้เรียกคุณป้าก็ได้ค่ะเพราะว่าอายุ70แล้วนะจ๊ะ
โอ้แต่หน้ายังสวยยังเด็กอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อหน้ายังสวยนี่ทำใจค่ะทำใจให้สวยนะคะเพราะเราขายของหอมๆเราก็ต้องทำให้สวยเหมือนน้ำหอมนี่สิคะ
พี่ฮานะลองแนะนำน้ำหอมนี้ได้ไหมครับทำไมมันแพงใจครับ
อ๋อ น้ำหอมนี่ ทำสกัดมาจากไม้หอมซึ่งไม้หอมเนี่ยเรามาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็ที่มีโรงงานอยู่แต่ไม่ใช่ของเราคือของคนไทยบางส่วนที่เขาทำน้ำหอมกฤษณาเนี่ยนะคะกว่าจะได้มาเป็นขวดเนี่ยบางคนบางโรงงานใช้เวลาเป็นปีขวดเท่านี้เนี่ยราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท 500,000 บาทนะคะ
โอ้ดาก้า
ค่ะไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทนะคะ
เท่ากับรถคันหนึ่งรถหนึ่งคันอันนี้คือรถหนึ่งคัน
ค่ะ ลูกค้าจะใช้เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้คือทั้งขวดนะคะเขาจะซื้อเป็นแบบอย่างนี้นะคะเศษ1/4ของ1 ดอลลาร์1 ดอลลาร์ก็คือเท่านี้นะคะแต่ครึ่งดอลลาร์ก็คือเท่านี้ค่ะดอลลาร์หนึ่งเนี่ยเราจะขายเท่าเต็มขวดอันนี้ก็1 ดอลลาร์นะคะเราก็จะขาย 12,000 บาทนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าก็จะใช้ไม่ใช่ถึงจะเอาไปอาบหรือไปทำอะไรแค่แตะๆอย่างสมมติโอเคขวดอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะแตะ มาแตะหนึ่งก็แตะที่ปลายนิ้วหรือว่าแตะทางข้างโน้นข้างนี้แค่แตะนิดเดียวเท่านั้นเองมันจะหอมติดตัวไปยันถึง3 วัน 4 วันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำหอมนี้จะติดทนนานมากค่ะเพราะฉะนั้นถึงได้แพงและหายากมากคนตะวันออกกลางเนี่ยคนอาหรับเนี่ยเขาจะชอบนิยมกันเพราะว่ามันมาจากไม้กฤษณาซึ่งเป็นไม้ธรรมชาติของที่เมืองไทยเราเพราะว่าคนอาหรับจะไม่ค่อยใช้น้ำหอมแอลกอฮอล์เพราะว่ามันเป็นบาปศาสนา
พี่ฮาริมะลองโชว์ได้ไหมครับว่าไม้กฤษณาจากเมืองไทยเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นซุปเปอร์ปราจีนบุรีก็คือไม้ปราจีนบุรีค่ะเราขายเป็นดอลลาร์นะคะเนี่ยค่ะอันนี้เขาเรียก1 ดอลลาร์12 กรัมเราขายนะคะ150 ดะฮัมก็คือ 1,500 บาทค่ะ
อันนี้ 1,500 บาทนะครับไม้เป็นไม้กฤษณา
ค่ะ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีไม้อีกหลายๆหลากหลายไม้ลาวไม้ใต้ไม้อะไรหลายๆที่นะคะ
อันไหนแพงสุดครับขอดูไม้ที่แพงที่สุดในร้านเลยได้ไหมครับ
ที่แพงที่สุดอันนี้นะคะราคา 35,000 ดะฮัมนะคะต่อ1 กิโลคือซึ่งหายากมาก
โอ้โห โอ้โหหอมมาก แล้วก็ดมสิคือ
โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป ใส่น้ำหอมหรืออะไรอันนี้พิเศษค่ะ
โอ้โห
สุดจ้ะ
1 กิโล 350,000 บาท
50,000 บาท ค่ะ
แต่รู้เลยนะอันนี้เป็นกลิ่นธรรมชาติของเขาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าจะลูกค้าจะซื้อได้ทุกคนไปนะคะต้องลูกค้าที่มีเงินจริงๆถึงจะซื้อได้แต่บางคนที่เขาไม่มีเงินเนี่ยเรามี มีไม้หอมเป็นไม้หอมซึ่งผสมน้ำหอมนะคะเราก็จะมีน้ำหอมอยู่ข้างในตามนี้ก็คือ 1,500 บาทค่ะคนที่มีเงินน้อยๆสามารถซึ่งจะใช้ได้เลยค่ะ
อันนี้คืออันที่พ่อหลุยชอบซื้อนะครับจากร้านพี่อะไรมาจุดทุกวันจุดทุกวัน
มันมีหลายๆยี่ห้อนะคะมันมีร้อย
ทุกอย่างหอมมากเลยครับทุกคน
มันมีพันบาทก็มีค่ะราคาถูกแต่มาจากฝรั่งเศสหรืออาหรับิกคืออาหรับิกเนี่ยเราผสมเป็นอาหรับิกเองเรารู้ว่าคนที่ดูไบหรือคนตะวันออกกลางเนี่ยจะใช้กลิ่นแบบไหนชอบกลิ่นแบบไหนเราก็จะหาพิจารณาว่าเราควรจะทำกลิ่นแบบไหนให้กับลูกค้าได้อันนี้เป็นกลิ่นอาหรับิกนะคะเนี่ยค่ะมันก็แตกต่างท่าทาง
โอ้โหหอมมากเลยครับทุกคน
และตัวนี้นะคะเป็นของฝรั่งเศสนะคะ
ปาโกราบาเน่ครับอันนี้กินเหมือน ปาโกราบาเน่
ฝรั่งเศสค่ะ ของผู้ชายค่ะ
อันนี้อาลีฟหอมสุด
ใช่ของผู้ชาย
อาลีฟเนี่ยหอมสุด
อันนี้รูปก่อนนะหนูลองดมของผู้หญิงได้นะคะเพื่อจะเอาไปโชว์ให้ผู้หญิงดมก็ได้นะคะ รูปๆของ ใช่ บางคนผู้ชายก็ยังชอบเลยอันนี้ราคาแค่300 บาทเองไทยเนี่ยเขาจะซื้อของเราไปใช้ที่เมืองไทยเขาบอกว่าของเราเนี่ยใช้แล้วมันติดเสื้อแม้กระทั่งซักเสื้อแล้วเอาไปตากแล้วเอาไปรีดเนี่ยยังกลิ่นหอมขึ้นมาในเสื้อเหมือนกับฮาริมะมาดามฮาริมะจะไม่เลือนหายจากโลกนี้ไปนะคะเพราะว่ามาดามฮาริมะจะต้องอินชาอัลลอฮ์จะต้องอยู่เพื่อทำสมุนไพรและก็น้ำหอมแล้วก็ไม้หอมเพื่อ
โอ้
ค้าขายให้โลกทั้งโลกให้รู้จักมาดามฮาริมะค่ะซึ่งตอนนี้เราทำกาแฟด้วยนะคะ
มาบอกว่าชอบดาก้ามากเลยทำไมชอบล่ะคะ
ดูท่าทาง เขา
A few of these.
เป็นได้ว่าเด็กอายุยังน้อยอยู่แต่รู้จักตามธุรกิจก็เลยเห็นแล้วชื่นชมบอกตรงๆ
ครับ
นะคะ <laughs> น่ารัก
นี่มาให้พี่ฮาริมะเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ดาก้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณพ่อพูดว่าพี่ฮาริมะทำทุกอย่างรวยแล้วแต่ก็ขายน้ำหอมขายกาแฟเปิดร้าน
นวด
เปิดตลาดไทย
อ๋อค่ะ เราก็ไม่ได้รวยมากนะคะแต่นี้เราทำไปด้วยแล้วก็ทำบุญไปด้วยเราส่วนหนึ่งที่เราได้กำไรผลกำไรเนี่ยเราเอาไปทำบุญค่ะที่กับเลี้ยงเด็กกำพร้า
ค่ะ
หรือผู้หญิงม่าย
ค่ะ
ที่ด้อยโอกาสอันนั้นเราจะส่งไปที่เมืองไทยเราไปทำบุญนะการทำธุรกิจนะคะไม่ใช่ว่าเราจะกอบโกยหรือดักได้ผลประโยชน์ให้กับตัวเราหรือครอบครัวเราเพราะการทำธุรกิจเราต้องนึกถึงผู้ด้อยโอกาสและก็ผู้ที่เขาไม่สามารถที่จะหาเงินได้เพราะงั้นเราต้องมีการเผื่อแผ่ค่ะเผื่อแผ่ทำบุญให้กับคนยากจนหรือคนผู้ด้อยโอกาสหรือคนที่เป็นผู้หญิงม่ายที่ไม่สามารถที่จะมีเงินมีทองหรือหางานทำได้เราก็จะเอาเงินส่วนที่เราได้กำไรผลกำไรเนี่ยบ้างเราก็จะเอาไปทำบุญทุกเดือนเดือนละไม่ต่ำกว่า100,000 บาทนะคะที่เราจะต้องเอาไปทำเราต้องช่วยต้องแบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาสนะคะเราได้มีธุรกิจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าการแบ่งปันของหัวใจเรานั่นแหละค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ร้านน้ำหอมเป็นยังไงครับ เพื่อนๆชอบไหมครับ ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ที่น้ำหอมดีๆอ่ะก็มาจากประเทศไทยได้นะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับ วันนี้อ่ะพี่เขาก็สอนพวกผมว่าให้ทำงานให้อดทน ก็หวังว่าเพื่อนๆชอบนะครับ งั้นใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กด Super Thanks
ถ้าถึง100,000ไลค์ดาก้าจะไปซื้อน้ำหอมขวดนั้น
โอ้โห ใช่ครับ ถ้าถึง100,000ไลค์ผมจะไปซื้อ
น้ำหอมขวดละ 500,000
อันนั้น 500,000 ใช่
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บุ้ม
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ